ที่เราจะ ต่อยหมัดเราถ้าเป็นเข่าเราก็ ตีเข่าเลยเห็นไหม ถ่ายน้ำหนัก
ใช้เอวใช้เอวอย่างเดียว
ตัวถ่ายน้ำหนัก
อ้อยจำวิธีการอย่าไปทำนั่นอย่าไปทำนี้มางี้เอวนี้ นึกออกไหมมางี้ปั๊บเอวหมุนเอวทุกอย่างให้แก้หมดเลยเนี่ยอ้อยดูท่านี้นะดูลักษณะในท่านี้ เราต่อยเงี้ย จะต่อยไปด้านนี้ก็ได้ แต่ทำไมเราฝึกต่อยด้านนี้เพราะอะไรเพราะเวลาคู่ต่อสู้เข้ามา สมมติต่อยมามาที่เข้ามาเราป้อง ป้องปั๊บเราต่อยใช่ไหมป้องปั๊บ เนี่ย มันจะมาพร้อมกันเลย อะไร ฟันสวิง ไม่ใช่ยกขึ้นมาการให้เลยแต่ใช้แรงกระแทก เพื่ออะไรเพื่อจะ แทกก่อน พร้อมๆกัน โอเคไหมดูโอเคไหมก็จะเรียนแบบนี้ นะถ้าเป็นแบบเก่ามันก็ดูมามันเฉยๆซึ่งเราเอาครูมาสอนมันก็ต้องดูแบบนั้นเพราะทุกคนเข้ามาเรียนหมด เรียนแล้วโอ้เอามันเฉยทะเลาะกับผัวมั่งทะเลาะกับเมียมั่งนะออกมาก็มาระบายอารมณ์อยู่ในฟิตเนสแต่ไม่ได้ระบายเลย นะอย่างนี้ ก็ดูนะ เราต่อยลักษณะเนี้ยเราต่อย ลักษณะนี้แต่ถ้าต้องเราต่อยเวียง เราต่อยปั๊บเนี่ยเวียงคู่ต่อสู้ ข้างหน้าหลบในขณะที่ข้างหน้าหลบ เราก้าวมา เราทุบมันได้เลย เนี่ย ปั๊บ มันมีทุกท่าที่เข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพอเห็นปั๊บเนี่ยมันจะไม่มีละ มันจะเข้ามาตรงนี้เลย ท่าตรงนี้ท่านี้มีหมดนะท่าลักษณะการ เนี่ย ต่อยสวิงใช้เอวในต่อย แล้วก็สะบัดปีกลับ เห็นไหม ลักษณะการถ่ายแบบนี้มานี้ เห็นไหมนี่ แบบนี้หมุนนี้ หมุนนี้ แล้วต่อยปัง เนี่ย หมุนนี้ หมุน แล้วต่อย มาหมุนแล้วต่อย
เอาเลยนะ อ้าว หนึ่ง หนึ่งสองสาม อีกที โอ้ย สวยมากสวยมากเอาหนึ่ง หนึ่งสอง สอง สอง ทำอีกที มา หนึ่ง หนึ่งสอง ตีเข้า ตีเข้ามาตีเข้ามา